สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนก่อนอื่นบ่าวพิมต้องขอขอบพระคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามารับชมคลิปของคุณพิมพ์ทุกคน ซึ่งว่าบ่าวพิมต้องบอกว่าคลิป ที่บ่าวพิมจะพามาดูวันนี้ก็คือการฝึกซ้อมทหารมารักษาพระองค์นั่นเองทุกคนผ่านมาบ่าวพิมก็เคยเอาคลิปของ อ่าการฝึกซ้อมทหารรักษาพระองค์กันมาแล้วแต่ว่านี่คือเป็นทหารมาโดยส่วนใหญ่นะทุกคนเป็นขบวนที่ว่าสวยงามหลายแล้วก็เป็นการฝึกซ้อมที่ว่าใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากๆทุกคนจะถึงเจ็ดเดือนกันแล้วนะตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปกันเลยว่า มื้อนี้จะมีหยังสวยๆงามๆให้ทุกคนได้เบิ่งแด่กับพิธีสำคัญแบบนี้การฝึกซ้อมที่สวยงามแบบนี้ของทหารมารักษาพระองค์ไปกันเลยทุกคน อ้าวนี่เลยทุกคนนี่ก็คือมาที่ว่าจะเข้าไปฝึกซ้อมนะเป็น มาของทหารมารักษาพระองค์นั่นเองก็คือได้รับการฝึกซ้อมมาอย่างดีเลยนะทุกคน นี่สุดก็ถือว่าใส่เต็มยศกันเลยทุกคนคลิปนี้เราจะเบิ่งกันแบบยาวๆเก่านะก็คือเป็นการรวบรวมอ่า ทหารมาโดยส่วนใหญ่นี้ทุกคน ใส่เต็มเต็มชุดกันเลยนะใส่ชุดทหารแล้วก็มีหมวก ที่ว่าเป็นหมวกสีฟ้าเป็นทหารมานะทุกคน มาแต่ละโตนะทุกคนบ่าวพิมพ์สังเกตมาว่ารู้สึกว่ามานี่แบบ มีความแบบ สมบูรณ์มากๆนะทุกคนแล้วก็เป็นก้อนเนื้อมีกรามมีอะไรแบบ เอาง่ายๆคือแบบให้ทุกคนสังเกตเลยว่ามาทุกตัวนี่ความสูงระดับของความสูงของมาแล้วก็รูปทรงของมานี่ เท่าๆกันเลยนะ นี่คือลักษณะของมาทุกคนเห็นบอกสังเกตเลย มานี่จะบ่มีแบบตัวน้อยตัวใหญ่นะทุกคนจะแบบคล้ายๆเหมือนกับทึกขัดมาเลยใช่ไหมทุกคน นะ สังเกตกล้ามเนื้อของอ่าน้องมาแต่ละตัวนะทุกคนแบบเป็นกล้ามเนื้อที่ว่าแข็งแรงมากๆแล้วก็สัดส่วนรูปร่าง ของม้าที่ว่างามมากทุกคนสวยมากนะ ว้าว แต่ว่าสีสีสีของม้านะทุกคนอีกจุดหนึ่งที่ว่าพิมพ์สังเกตก็คือจะเป็นสีออกส้มๆเนาะทุกคน สีออกส้มๆแบบคล้ายๆ คล้ายๆกันนั่นแหละอ่าจะบ่มีมาตัวใดที่ว่ามีสีแตกต่างออกไปถ้าว่าดำก็ดำนิดเดียวนะแบบดำบ่ได้ดำจัดนะทุกคนนี่ มาแต่งสุดเต็มยศกันแล้วทุกคนก็คือน้องมาก็จะใส่คล้ายๆกับถุงเท้าบ่ทุกคน เป็นลายแซกสีดำนะถือว่าสวยงามมากใส่เต็มสุดกันเลย อ่าคลิปนี้ก็บ่พิมพ์ก็ข้อนำเสนอในรูปแบบของบ่พิมพ์นะทุกคนก็คือจะเป็นการ อ่า รีแอคไปเรื่อยๆนี่ทุกคน ออกเดินทางกันแล้ว ที่บ่พิมพ์สังเกตมาหลายคลิปก็คือว่าจะเห็นทหารมานี่แบบใส่สุดลายซี่กันเลยนะทุกคน นี่การฝึกซ้อมทุกท่วงท่าทุกลีลาของน้องมาแต่ละตัวนี่ถือว่า มีจุดเด่นนะทุกคน ก็คือการยกเท้า ของน้องมาแต่ละตัวนี่แบบ เป็นระเบียบมากๆนะคนได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีกันเลยนี่ การแล่นการหมุนตัว นี่ทุกคนสวยมาก อ่า คล้ายๆกับเขาจะเอาเอาโท่ดอกไม้ทั้งอ่าโท่ดอกไม้นะคนมาวางไว้เป็นจุดคล้ายๆกับเป็นจุดมาร์กในการฝึกซ้อมนี่ เริ่มออกขบวนกันทุกคน พี่ทหารก็จะมีการจับธงเนาะเป็นธงอ่าซี่หลายๆซี่กันเลย อ่า สังเกตเลยทุกคน น้องม้าแต่ละตัว รูปร่างนี่แบบใกล้เคียงกันเป๊ะกันเลยนะคล้ายๆกับเป็น เป็นม้ารุ่นเดียวกันหรือบ่นะก็บ่แน่ใจกัน <laughs> บ่พิมพ์ก็บ่ฮู้จุดถึงจุดนั้นทุกคนนี้ มาเริ่มฝึกซ้อมกันแล้วทุกคน สวยมาก สังเกตอีกตึมอย่างหนึ่งเลยทุกคน ต้องใช้คำว่าสังเกตหลายๆหน่อยหนึ่งเพราะว่า สังเกตเบิ่งฝีเท้าของม้านะ จะก้าวเบื้องเดียวกันเลย ข้างเดียวกันเลย เวลาวิ่งเวลาเดินนะจะไปพร้อมกัน อ่านี่ทุกคน อ่ามาความระดับความสูงก็ซ้ำกันเลยทุกคนเท่ากันเลยนะ นี่คือจุดพิเศษ อาจจะเป็นการคัดเลือกมาโดยเฉพาะบ่นะทุกคน มาแต่ละตัว นี่การวิ่งการเดินทุกคน แล้วก็จังหวะของการเนี่ยก็เอิ้นบานพี่เอิ้นเอิ้นว่าย้มนะทุกคน การกระเด้งอ่าการกระเด้งกระดอน <laughs> ของน้องม้า มามาเบิ่งท่วงท่า อ่าแต่ละท่าของเราทหารกันที่ว่ามีการฝึกซ้อมก่อนที่ว่าจะไป ปฏิบัติหน้าที่จริงนะทุกคนในวันจริง ความเพียรเอ่อความพร้อมเพรียงนี่ถือว่า พร้อมเพรียงกันมากๆนะทุกคน นอกจากนี้นี่ทุกคนชุดมุมสูงที่ว่าเขาถ่ายเห็นนี่จะงามหลายนะทุกคน เป็นภาพมุมสูงที่ว่าใส่ชุดสีเดียวกันแล้วก็หมวกสีฟ้า อ่าที่ว่าทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี่แหละ ก็คือว่าเป็นชุดที่เบิ่งแล้วแบบเรียบหรูมากๆเลยทุกคนชุดนี้นะ ออกเป็นคล้ายๆกับหมวกสีฟ้าแล้วชุดก็ออกเป็นแบบ อ่าฟ้าน้ำฟ้าสีเทาฟ้าเทาฟ้าอมเทา อ่า อย่าลืมทุกคนมื้อวันจริงนะ บ่าวพิมพ์จะพยายามหาคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่ง อ่าไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็ขอเอาเก็บภาพของการฝึกซ้อมมาให้ทุกคนได้เบิ่งกันก่อนนะการฝึกซ้อมก็ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินทุกคน ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็มีบางบางคลิปก็เป็นแบบ อ่าขบวนที่ว่าใหญ่ๆนะเป็นภาพมุมสูงเดี๋ยวทุกคนทุกคนก็จะได้เห็นนี่ทุกคน ใหญ่มากทุกคน การเดินพร้อมเพรียงกันสุดๆเลยนะกับขบวน อ่าทหารรักษาพระองค์ที่ว่าใส่หลายๆชุดหลายๆสีเพราะพิมพ์เคยทำคลิปนึงไปแล้วเคยถามทุกคนแล้ว แต่ว่า แต่ละชุดนี้มีความหมายแตกต่างกัน อ่าแตกต่างกันไปแต่ละอย่าง นะมันบ่คือกันเลย แต่ว่า สิ่งมื้อนี้อ่าคลิปมื้อนี้ก็อยากจะมาเน้นเรื่องของอ่าอ่าน้องม้าเพราะว่าเป็นเป็นคลิปของทหารม้าเป็นส่วนใหญ่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปกันไปยาวๆกันต่อไปนะทุกคนนี่นี่คือการฝึกของน้องม้าก็ถือว่าเป็นขบวนที่ว่าใส่ม้าเยอะมากๆเลยหลายแฮงทุกคนนะจุดนี้ก็คงจะเป็นแบบคล้ายๆกับอ่าสถานที่ซ้อมโดยเฉพาะเลยเห็นบ่ทุกคนนะอ๋อเป็นแบบเดินลานกว้างๆนะมาแต่ละตัวโอ้ทุกคนสวยมากเบิ่งจากหางของม้าก็เป็นหางที่ว่าเงางามกันเลยนะแล้วก็ผิวเอ้ยผิวผิวหนังของน้องม้าแหละแบบคล้ายๆกับเขาจะขัดขัดให้สวยงามตลอดเลยนะนี่ทุกคนเริ่มแห่กันแล้วอ่าและอีกตึมอย่างหนึ่งทุกคนคลิปต่อไปเดี๋ยวว่าพิมพ์จะให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันแล้วว่าพิมพ์ก็จะขอถามไปเลยว่า <laughs> มีเห็นพี่ทหารเพิ่นจับอ่าเอาหยังเกาะเอาฝอยกวดฝอยกวดบานหยังจักอย่างนะทุกคนที่ว่ามาอนามัยนี่ทุกคนเริ่มจับออกมาละแล้วก็มีที่ตักขยะนะเห็นบ่ทุกคนจับออกมาแล้วนี่คือเขาทำอะไรอ่ะหรือว่าเป็นการเก็บอ่ามูลของน้องม้าบ่ทำความสะอาดนะนี่ทุกคนหรือว่าเก็บขยะที่ว่ามีเศษเหลือตกลงพื้นอ่าเพราะว่ามีมีขบวนสังเกตเห็นว่าน้องขบวนมาแห่ผ่านไปเมื่อกี้แล้วอ่าพี่ทหารเพิ่นจะเอาอุปกรณ์นี้ออกมาเลยทุกคนคล้ายๆกับมาเก็บหยังจักอย่างนี่แหละบ่รู้ว่าเก็บหยังคือกันนะทุกคนนี่อันนี้ก็อีกตึมชุดหนึ่งทุกคนก็คือสิ่งที่ต่างจากกันก็คือจะเป็นชุดของอ่าเหล่าทหารม้านะที่ว่าขี่อยู่เทิงหลังม้าแหละทุกคนที่ว่าพิมพ์สังเกตเห็นก็คือจะเป็นชุดแต่ละชุดนี้จะบ่คือกันนะแต่ว่าน้องม้าก็จะมีการแต่งตัวแบบคล้ายๆกันว่าภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพหนึ่งที่ว่าพิมพ์มักหลายทุกคนเป็นการเดินขบวนที่ว่าหมุนรอบกันเป็นวงกลมแต่ว่าสังเกตจากแถวที่ว่าพี่ทหารเขาเดินนะทุกคนบ่มีการแตกแถวเลยก็คือเดินไปพร้อมๆกันนี่นี่ทุกคนแล้วก็นอกจากนั้นเป็นม้าสีออกส้มดำแล้วก็จะมีอีกตึมก็คือม้าขาวนะม้าขาวนี่แห้งงามทุกคนแห้งเด่นชัดเลยตามที่พ่อพิมพ์เข้าใจนะม้าขาวก็คงจะเป็นแบบอีกตึมขบวนหนึ่งที่ว่ามีความหมายที่ต่างกันแม่นบ่ทุกคนนี่แล้วก็มีม้าดำนะม้าดำแล้วก็มีการพี่ทหารก็มีการจับอาวุธจับหอกอ่าในการแห่ ถ้าว่าจะเว้าถึงเมื่อสมัยก่อนก็คงแบบเมืองไทยแบบเอาเอาม้านี่ออกรบนำแม่นบ่ทุกคน ถ้าว่าเป็นสมัยแต่แบบหลายร้อยปีหลายพันปีมาแล้วนะ ตามที่บ่าวพิมเข้าใจเด้อทุกคน แล้วเมื่อก่อนนั้นนะแบบคล้ายๆแบบเอาม้าออกสู้รบในช่วงที่แบบยังบ่ทันมีรถมีรางหยังหั้นนะ นี่ ขบวนแต่ละขบวนทุกคนสังเกตบ่ทหารเพิ่นจะหันหน้าเข้ามาหา อ่าน่าจะแม่นหันหน้าเข้ามาหาพระองค์บ่ บ่ทุกคนจะหันหน้ามาเบื้องเดียวกันหมดเลย อ่านี่คือจุดจุดสังเกตทุกคนบ่พิมสังเกตเห็น นี่ ขบวนหลายแห่งทุกคนน้องม้า ที่ว่าวิ่งมาตามหลังกันมา เสื่องมากๆทุกคน <laughs> นี่ปิดท้ายนะปิดท้ายก็เป็นขบวนของเราพี่ทหารเดินวนกัน เป็นภาพที่สวยงามให้ปิดท้ายนะทุกคนนี่นี่แหละถ้าว่าถึงวันจริงบ่พิมพ์ว่านี่คืออีกหนึ่งปรากฏการณ์หนึ่งที่ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็อาจจะดึงเอาชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม กับขบวน อ่า หลายๆขบวนเลยแหละที่ว่ามีการฝึกซ้อมในวันนี้นะ ทหารรักษาพระองค์แล้วก็ทหารม้ารักษาพระองค์อีกตึมหลายหลายหน่วยงานหลายขบวนที่ว่ากำลังฝึกซ้อมกันอยู่เดี๋ยวพิมพ์ก็จะทยอยทำคลิปไปเป็นช่วงๆนะทุกคนเพื่อจะให้ทุกคนได้เบิ่งกันกับมุมใหม่ๆภาพสวยๆของซองคุณพิมพ์อ่ะขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปทุกคนขอบคุณอีกครั้งที่ว่าช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจบ่พิมพ์ขอบคุณจริงๆนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อขอบคุณหลายๆทุกคน